บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์ วะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิมันวะลาฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ครับมาเรียนรู้กันต่อนะฮะกับเรื่องราวของอันอิสลามกับรายการวิทยุเสียงอิสลามวิทยุเสียงสันตินะครับในเรื่องราวดีๆของอิสลามที่เราจะต้องนำมาสู่การการปฏิบัตินะครับพี่น้องฮะอิสลามคือศาสนาแห่งการปฏิบัติอิสลามคือศาสนาแห่งการศรัทธาอิสลามคือศาสนาแห่งการคบค้าสมาคมกันเพราะนั้นอิสลามคือศาสนาที่มีความครอบคลุมในการดำเนินชีวิตของเราทั้งระหว่างเรากับผู้สร้างเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและระหว่างเราที่เราจะต้องปฏิบัติกับตัวของเราเองแล้วก็ระหว่างเรากับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะ <coughs> ทีนี้มาดูนะฮะพี่น้องฮะครั้งครั้งก่อนเนี่ยเราได้คุยกันไปถึงเรื่องการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะในคำปฏิญาณของเรานะครับอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ฉันปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ทรงกว่าโดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งในคำปฏิญาณนี้เนี่ยก็ครอบคลุมถึงการมีความรู้ ในความหมายของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์การมีความมั่นใจโดยไม่มีข้อสงสัยในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่เราจะกล่าวทำการอิบาดะห์ต่อพระองค์แต่เพียงผู้เดียวการมีความ เชื่ออย่างจริงจังที่ไม่ได้มีการนิฟาการหน้าไหว้หลังหลอกเข้ามานะ การมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ ในการกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์การมีความรักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่รักต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและไม่นำสิ่งอื่นใดมาทำการ เทียบเคียงต่อพระองค์ การยอมรับนะคือการยอมรับในการในคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์โดยที่ไม่มีอะไรมาห้ามไม่มีข้อสงสัยใดๆและการปฏิบัติตามนะครับในทุกคำสั่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ได้วางมาแล้วก็ให้มีการ มีความพอใจแล้วก็มีความมั่นคงใน คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมานะครับก็คือคำปฏิญาณอีกคำหนึ่งก็คือคำปฏิญาณว่า วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ฉันปฏิญาณว่ามุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะนี่คือการยอมรับด้วยกับ คำพูด นะการมีอีหม่านด้วยกับหัวใจว่าท่านได้มีมุฮัมมัดลูกของอับดุลลอฮ์ชาวกุเรชเป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นรอซูลท่านสุดท้ายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งมาทั้งยินและก็มนุษย์และส่งมาให้กับมวลมนุษย์ทั้งหมดเลยอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่ากุลยาอัยยูฮันนาซุอินนีรอซูลุลลอฮิอิลัยกุมญะมีอา จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าโอ้บรรดามนุษย์ทั้งหลายอินนีรอซูลุลลอฮิอิลัยกุมญะมีอาแท้จริงฉันเนี่ยเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ ที่ถูกส่งมาให้กับพวกเจ้าทั้งหมดเลยอัลลซีละฮูมุลกุสสมาวาติวัลอัรฎ์ อัลลอฮฺตะอาลาซึ่งที่พระองค์นั้นมีกรรมสิทธิ์ในชั้นฟ้าต่างๆและพื้นดินลาอิลาฮะอิลลาฮุวะยุฮยีวะยุมีตไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากพระองค์พระองค์ทรงเป็น พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ให้มีการเป็นและพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ให้มีการตายฟาอามินูบิลลาฮิวะรอซูลิฮินนบียิลอุมมียิลลซียุมินุบิลลาฮิวะกะลิมะติฮิวะกะลิมาติฮิวัตตะบิอูฮุละอัลละกุมตะฮตะดูน ที่เป็นการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์และจงปฏิบัติตาม นะ พระองค์หวังว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจะเป็นผู้ที่ได้รับทางนำจงปฏิบัติตามท่านนบีหวังว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นจะได้รับทางนำในซูเราะห์อะฮ์กอฟอัลอัลอารอฟ อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวอีกในซูเราะห์อะฮซาบว่ามากานะมุฮัมมัดุนอะบาอะฮัดิมิรริจาลิกุมวะลากิรรอซูลุลลอฮ์ วะลากิรรอซูลัลลอฮ์วะคอตะมันนบียีนวะกานัลลอฮุบิกุลลิชัยอินอะลีมามุฮัมมัดนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นพ่อของคนหนึ่งคนใดจากบรรดาผู้ชายของพวกเจ้าแต่ว่าเป็นรอซูลของอัลลอฮ์เป็นนบีท่านสุดท้ายวะกานัลลอฮุบิกุลลิชัยอินอะลีมาและแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่รู้เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง ทีนี้ในเรื่องของคำสอนว่ามุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีสิ่งที่เราจะต้อง รู้แล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องของคำสอนนี้ก็คือประการที่หนึ่ง การที่เราจะต้องเชื่อในสิ่งที่ท่านนบีได้บอก เชื่อในสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งเร้นลับเชื่อในเรื่องของวันกิยามะห์เชื่อในเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆในในวันกิยามะห์สัญญาณวันกิยามะห์เชื่อในเรื่องของสวรรค์ในเรื่องของนรกเชื่อในเรื่องของข่าวคราวของคนรุ่นก่อนเชื่อในเรื่องของประวัติของบรรดานบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาบอกกับบอกกับพวกเราไม่ว่าจะเป็นการบอกด้วยกับอัลกุรอานหรือด้วยกับหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอก ประการที่สองก็คือการที่เราจะต้องยอมจำนนปฏิบัติตามในคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสิ่งที่ท่านนบีได้ใช้ให้เราปฏิบัติดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าวะมายันติกุอานิลฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮาและมุฮัมมัดนั้นเนี่ยไม่ได้พูดมาจากอารมณ์ใฝ่ต่ำอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮาแต่ว่าคำพูดของท่านนบีเนี่ยมาจากวะฮีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานวะฮีมาให้เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่ามัยยุติอิรรอซูลฟะกอดอะตออัลลอฮ์ ใครก็ตามที่ได้เชื่อฟังรอซูลแสดงว่าเขาได้มีการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ วะมันตะวัลลาฟะมาอัรซัลนากะอะลัยฮิมฮะฟีฎอและใครก็ตามที่มีการผินหลังให้ดังนั้นเราไม่ได้ส่งเจ้ามามาเพื่อเป็นผู้ที่มา ปกปักรักษาอะไรพวกเขาเพราะนั้นการเชื่อฟังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการปฏิบัติตามคำสั่งท่านนบีคือสิ่งที่พ่วงอยู่กับ การ ปฏิญาณที่เราได้ปฏิญาณไปเราปฏิญาณว่ามุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลของอัลลอฮ์แสดงว่าเราจะต้องปฏิบัติตามคำปฏิญาณของเราให้ได้ ประการต่อมาก็คือ การที่เราจะประการที่สามการที่เราต้องออกห่างจากสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้าม ไม่ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการห้ามสิ่งใดท่านนบีเตือนสิ่งใดเนี่ยเราจะต้องออกห่างจากสิ่งนั้นแล้วจะต้องออกห่างอย่างจริงจังพร้อมกับการมีอีหม่านว่าข้อห้ามต่างๆเนี่ยที่ท่านนบีได้ห้ามเนี่ยก็ห้ามเพื่อประโยชน์ของเรานั่นแหละทั้งในเรื่องของดุนยาและก็ในเรื่องของ อาคิเราะห์ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ฮิกมะห์เราจะรู้เหตุผลตรงนี้หรือว่าเราจะไม่รู้ก็ตามนะฮะ เราก็ทำตามคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีได้ทำการห้ามประการที่สี่การปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในแบบอย่างท่านนบีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางท่านนบีมาเพื่อให้เราได้ทำการปฏิบัติตามแล้วจะต้องไม่คิดสิ่งใดขึ้นมาเสริมเติมแต่งในเรื่องของศาสนาหมายความว่าบทบัญญัติที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางบทบัญญัติไว้ให้กับเราเนี่ย ก็ให้เราทำตามบทบัญญัติที่ท่านนบีได้วางมาดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อัลยาวมะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอฎีตุละกุมุลอิสลามดีนาวันนี้คือวันที่ฉันให้ศาสนาของพวกเจ้าเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบแล้ว วะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีแล้วฉันก็ให้เนียมะของฉันเนี่ยเติมเต็มให้กับพวกเจ้าแล้ววะรอฎีตุละกุมุลอิสลามดีนาแล้วฉันก็มีความพึงพอใจที่ให้อิสลามเนี่ยเป็นศาสนา แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮะฟัตตะบิอูนียุฮิบบุกุมุลลอฮ์วะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมวัลลอฮุกอฟูรุรเราะฮีมจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายนั้นได้รักอัลลอฮ์ ฟัตตะบิอูนีก็จงปฏิบัติตามคำสั่งของฉันยุฮิบบุกุมุลลอฮุวะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมอัลลอฮฺตะอาลาก็จะรักพวกเจ้า และพระองค์ได้ทรงอภัยให้กับพวกเจ้าถึงบาปต่างๆของพวกเจ้าวัลลอฮุกอฟูรุรเราะฮีมและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตายิ่ง วันนั้นพี่น้องทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺตะอาลาได้แต่งตั้งมาเพื่อให้เราได้ปฏิบัติตามอายะนี้บรรดานักวิชาการจึงได้บอกว่าเป็นอายะที่ถูกเรียกว่าอายะอัลอิคติบารอายะแห่งการ ที่ทดสอบเหมือนเหมือนกับเป็นเป็นข้อสอบ ว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าหากพวกเจ้าทั้งหลายนั้นรักอัลลอฮ์ ถ้ารักจริง ฟัตตะบิอูนีก็จงปฏิบัติตามคำสั่งของฉันคือท่านนบีสั่งอะไรก็ต้องต้องทำอย่าคิดอะไรขึ้นมานอกเหนือจากคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของการอิบาดะห์ละหมาดซุโบฮ์มีสองอย่าคิดว่ามีสองครึ่งอย่าคิดขึ้นมาว่ามีสามรอกอาจก็ได้ นะอย่าคิดว่าอะไรดีๆเราจะเพิ่มเติมขึ้นมายังไงก็ได้แต่ให้เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมาให้กับเราเนี่ยคือบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาเหมาะกับการดำเนินชีวิตของพวกเราแล้วเพราะฉะนั้น หากว่าพวกเจ้าทั้งหลายรักอัลลอฮ์จริงอัลลอฮ์ตะอาลาได้สอบเราในอายะนี้หากพวกเจ้าทั้งหลายรักอัลลอฮ์จริงจงปฏิบัติตามฉันสิ่งที่เจ้าจะได้คือยุฮบิบกุมุลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะรักพวกเจ้าหมายความว่าการอ้างว่ารักเนี่ยใครๆก็อ้างแต่สิ่งที่เราจะต้องมาดูกันก็คือว่า ความรัก รักอัลลอฮ์ตะอาลาจริงหรือเปล่า นะไม่ใช่เป็นการไม่ใช่ว่าเป็นการเป็นการอ้างอย่างเดียว หากพวกเจ้าทั้งหลายได้รักอัลลอฮ์ก็จงปฏิบัติตามฉันถ้าปฏิบัติตามแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะรัก บรรดานักวิชาการจึงได้บอกว่าเพราะนั้นประเด็นเนี่ยไลซัชชะอันตุฮิบไม่ใช่ประเด็นที่เราจะบอกว่าเรารักแต่ว่าวะลากินนัชชะอันตุฮับแต่ประเด็นที่จะเอาก็คือว่าเราเป็นผู้ที่ถูกรักไหมหมายความว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเราหรือเปล่าถ้าเราทำตามแบบอย่างท่านนบีอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะรักเราและที่สำคัญก็คือ วะยัฆฟิรละกุมซุนูบะกุมอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะอภัยอภัยให้ในบาปต่างๆของพวกเจ้าแต่วัลลอฮุกอฟูรุรเราะฮีมและอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงเป็นผู้ทรง อภัยผู้ทรงเมตตายิ่ง อีกอายะหนึ่งนะในการเน้นย้ำในการทำตามคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการเตือนในอายะนี้ว่าฟัลยะฮซะริลลซีนะยุคอลิฟูนะอันอัมริฮิอันตุซีบะฮุมฟิตนะตุนเอายุซีบะกุมอาซาบุนอะลีม จงระวังเอาไว้นะ บรรดาผู้ที่ได้ฝ่าฝืนคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพึงระวังเอาไว้ว่าจะมีฟิตนะห์จะมีบทลงโทษมีความวุ่นวายมาเกิดกับพวกเขาเอายูซีบะฮุมอาซาบุนอะลีมหรือจะมีบทลงโทษที่แสนเจ็บปวดมาประสบกับพวกเขา แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวเน้นย้ำให้เราทำตามคำสั่งของท่านนบีอีกว่ามันอามิละอามาลันไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรัดใครก็ตามที่ปฏิบัติอามัลที่ไม่ได้มีคำสั่งจากเราเนี่ย จะเป็น สิ่งที่ถูกปฏิเสธ หมายความว่าการปฏิบัติทุกอย่างจะต้องมีคำสั่งจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคำสั่งนั้นก็จะต้องถูกปฏิเสธ ประการต่อมาประการที่ห้า นะ การที่เราจะต้องไม่มีความเชื่อว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ในเรื่องของรูบูบียะห์ มีสิทธิ์ในเรื่องของการสร้างมีสิทธิ์ในเรื่องของการกำหนดการบริหารจัดการต่างๆนะหรือว่าเราจะต้องอิบาดะห์ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่ แต่ว่าท่านนบีนั้นคือบ่าวคนหนึ่ง ท่านนบีคือบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีเป็นผู้ที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ไม่ใช่ผู้ที่ถูกอิบาดะห์ อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่ากุลลาอัมลิกุลินัฟซีนัฟเอาวะลาฎรรันอิลลามาชาอัลลอฮ์จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าฉันไม่ได้มีกรรมสิทธิ์อะไรในตัวของฉันในการให้ประโยชน์ในการให้โทษนอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประสงค์เท่านั้นวะลากุนตุอะลามุลฆอยบะลัสตักซัรตุมินัลค็อยรถ้าหากว่าฉันรู้สิ่งเร้นลับเนี่ยฉันก็คงจะทำความดีอะไรกันอย่างมากมายว่ามามัสซะนียัสซู แล้วก็จะไม่มีสิ่งไม่ดีมาประสบกับฉัน อินอานะอิลลานะซีรุวะบะชีรุนลิกอมียุมินูน ฉันเป็นเพียงแค่ผู้ที่ทำหน้าที่ในการเตือนแล้วก็แจ้งข่าวดีสำหรับกลุ่มชนที่มีการศรัทธานะ และประการที่หกนะครับในสิ่งที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการมีคำปฏิญาณต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการมีความรักต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้กล่าวว่าซะลาซุนมันวะญะดะฮุนนะวะญะดะฮะลาวะตัลอีมาน มีอยู่สามอย่างที่ใครมีสามอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะมีความหวานชื่นของอีมาน แล้วท่านนบีก็กล่าวว่าอัยยะกูนัลลอฮ์วะรอซูลุฮูอะฮับบะอิลัยฮิมิมมาซิวาฮุมา การที่อัลลอฮ์และรอซูลนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ เขารักมากกว่าสิ่งอื่นทั้งหมดเลย วะอัยยุฮิบบัลมารอะลายุฮิบบุฮูอิลลาลิลลาห์และการที่เขาจะต้อง รักคนคนหนึ่งจะต้อง จะรักคนคนนั้นเนี่ยก็คือรักกันเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ เพราะนั้นสามประการที่ใครมีสามสิ่งนี้เนี่ย เขาจะมีความหวานชื่นในเรื่องของอีหม่าน และประการแรกก็คือการรักต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็รักต่อรอซูลเพราะฉะนั้นเราจะต้อง มีความรักต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผ่านไปในโครงสร้างของอัลอิสลามในประการแรกนะคือการปฏิญาณตนทั้งปฏิญาณต่ออัลลอฮ์และปฏิญาณต่อรอซูลประการต่อมาก็คือการดำรงละหมาด นะฮะพี่น้องฮะการละหมาดคือการขอดุอา การละหมาดคือการปฏิบัติที่เป็นอิบาดะห์เฉพาะเริ่มต้นด้วยกับการตักบีรแล้วก็จบท้ายด้วยกับการการให้สลาม การละหมาด ก็คือ การที่เราทำการขอดุอานะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ทำการละหมาดเราอย่าลืมว่าเรากำลังขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการ วางบทบัญญัติการละหมาดมาให้กับเราเนี่ยในค่ำคืนไลลาตุลอิสราและมิอราจค่ำคืนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเดินทางไปในยามค่ำคืน จากนครมักกะฮ์ไปสู่บัยตุลมักดิสและในยามค่ำคืนนั้นเนี่ยอัลมิอราจขึ้นไปสู่ฟากฟ้าไปรับบทบัญญัติการละหมาดห้าเวลาในวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ละหมาดซุฮรี ละหมาดอัสรีละหมาดมักริบละหมาดอิชาละหมาดฟะญัร และ การ จำเป็นในการละหมาดนั้นเนี่ยสำหรับคนที่บรรลุนิติภาวะและมีสติสัมปชัญญะ นะแล้วก็มีข้อยกเว้นที่ศาสนามีการยกเว้นก็คือคนที่มีประจำเดือนคนที่มีเลือดหลังการคลอดบุตรไม่จำเป็นในการที่นางจะต้องทำการละหมาดแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องทำการละหมาดชดใช้ด้วยนะ ส่วนใครที่ ไม่ได้ละหมาดโดยที่เขาอาจจะนอนหลับหรือว่าสลบหรือว่า เป็นลมนะครับก็จำเป็นที่จะต้องทำการละหมาดชดใช้ในตอนที่เขาได้ฟื้นขึ้นมา บทบัญญัติการละหมาด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงความจำเป็นในการละหมาดของเราเนี่ยว่าอินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุอ์มินีนะกิตาบัมเมากูตาแท้จริงการละหมาดนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับบรรดาผู้ที่มีศรัทธาเป็นการบนเป็นบทบัญญัติที่มีการกำหนดเอาไว้เป็นฟัรดูไอ้มัฟรูฎอนฟิลเอากอต คือเป็นฟัรดูในในเวลาต่างๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายเอาไว้ทั้งคำพูดของท่านและก็ทั้งการปฏิบัติของท่านนบี อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะมาอุมิรูอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีนะฮุนะฟาอะวะยุกีมุสศอลาห์ และพวกเขาทั้งหลายไม่ได้ถูกสั่งใช้ในเรื่องอื่นใดเลยนอกจากการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อย่างมีความมีความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์ ในศาสนาของพระองค์โดยที่มีความบริสุทธิ์ใจดำรงทำการดำรงละหมาดและทำการจ่ายซะกาต วะซาลิกะดีนุลกอยยิมะห์ สิ่งนี้เนี่ยเป็นศาสนาที่ มีความมั่นคง เพราะฉะนั้นการละหมาดมีทั้งรุกลมีทั้งสิ่งที่เป็นวาญิบมีทั้งสิ่งที่เป็น สุนันมีชูรูตมี สิ่งต้องห้ามมีคุณลักษณะที่บรรดานักวิชาการได้ทำการอธิบายให้กับเราไว้อย่างชัดเจนนะครับทางจากการปฏิบัติของท่านนบีจากคำสอนของท่านนบีโดยที่เอามาจากเริ่มต้นจากคำว่าซอลลูกามารอไอตุมูนีอุซัลลีพวกเจ้าทั้งหลายจงละหมาดเหมือนดังที่พวกเจ้าทั้งหลายได้เห็นฉันเนี่ย ทำการละหมาด เพราะนั้นสิ่งนี้จึงจำเป็นที่มุสลิมจะต้องทำการเรียนรู้ ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการละหมาดอย่างไร ประการต่อมา การละหมาดในอิสลามพี่น้องฮะถ้าเราพูดถึงการละหมาดในอิสลามเนี่ยการละหมาดถือเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งใหญ่ในอิสลาม การละหมาดถือเป็นรุกลที่เป็นรุกลหลักหลังจากการกล่าวคำกะลิมาชะฮาดะห์คำปฏิญาณทั้งสองการละหมาดถูกวางมาเพื่อให้เราได้มีความมั่นคงในเรื่องของการอิบาดะห์ของเราแล้วการละหมาดนั้นคือสิ่งที่ครอบคลุมถึงการปฏิบัติทั้งหลายเป็นการยอมจำนนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์ การอ่านกุรอาน การยืนอยู่หน้าพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการรุกูอ์การก้มการสุญูดนะการสุญูดที่พื้นการขอดุอาการตัสบีฮ์การสดุดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการตักบีรการทำการให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งสิ่งนี้เนี่ยละหมาดถือเป็นรากฐานหลักของการอิบาดะห์ทางด้านร่างกายของเราเลยนะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางบทบัญญัติให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในค่ำคืนมิอรอจนะ โดยที่ไม่ได้เหมือนกับ อิบาดะห์อื่น อิบาดะห์อื่นเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับจากญิบรีล ญิบรีลนำลงมาให้แต่เรื่องการละหมาดเนี่ยอัลลอฮฺให้ท่านนบีเนี่ยขึ้นไปให้ญิบรีลมารับท่านนบีแล้วขึ้นไปรับบทบัญญัติการละหมาดจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราทำการละหมาดให้เราคิดอยู่เสมอว่าละหมาดคืออิบาดะห์ที่ท่านนบีไปรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามา ซึ่งเป็นเป็นเกียรติอย่างมาก เพราะฉะนั้นการละหมาดจึงเป็นสิ่งที่ สำคัญยิ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอัวลุมายุฮาซะบุบิฮิลอับดุยอมัลกิยามะฮ์มินอะมัลิฮิศอลาตุฮูสิ่งแรกที่มนุษย์จะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์จากเรื่องการปฏิบัติเนี่ยก็คือการละหมาดฟะอินซอลุฮัตฟะกอดอัฟละฮะวะอันญะฮ์วะอินฟะซะดัตฟะกอดคาบะวะคอซิรถ้าหากว่าเขาทำได้ดีแสดงว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับชัยชนะวะอินฟะซะดัตฟะกอดคาบะวะคอซิรถ้าหากว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จก็แสดงว่าเขาได้ขาดทุนแล้วก็ได้ล้มเหลวนะครับเพราะฉะนั้นการละหมาดคือสิ่งสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตของเราสำคัญที่สุดในวันที่เราจะต้องไปยืนอยู่หน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกสอบสวนก็ขอให้เราได้เอาใจใส่กับเรื่องของการละหมาดนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะฮะเรื่องความสำคัญของการละหมาดของเรานะครับอัสซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชุโกร ดานีสมัน
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน